อ้วนจริงหรือเปล่าให้ดูจาก BMI และดูจากรอบเอวนะคะ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์พวกนี้คือ 1 ก็คือไม่ได้เป็นโรคอ้วนแต่เราก็มาดูว่าแล้วรูปร่างมันเป็นอย่างที่เราแบบต้องการหรือเปล่า ถ้ารูปร่างไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ เราก็ไปออกกำลังกายเพื่อบิ้วหุ่นเพื่อที่จะได้รูปร่างแบบที่เราต้องการนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยในคนที่ BMI อยู่ในเกณฑ์ แล้ววัดรอบเอวมาแล้วอยู่ในเกณฑ์เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าแบบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันหัวข้ออ้วนจริงหรืออ้วนหลอก มาดูซิว่านิยามของคำว่าอ้วน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า obesity คือถ้าเกิดว่าเรามีภาวะแบบโรคอ้วน ถ้าเข้าเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะไอเนี้ยต้องจัดการ เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่จะตามมาเป็นโรคความดันสูง 2 โรคหัวใจ 3 เบาหวาน 4 ไขมันสูง 5 ก็คือเป็นโรคข้ออักเสบ แล้วก็มีอีกก็คือหายใจไม่สะดวกเขาเรียก sleep apnea หยุดหายใจระหว่างนอนนะ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นนิ่วในถุงน้ำดี อะไรอีกล่ะ มีภาวะไขมันเกาะตับ แล้วสุดท้ายก็คือเป็นมะเร็ง มะเร็งที่เป็นกันเยอะในผู้หญิงก็คือมะเร็งเต้านม ทั้งในผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีเรื่องของมะเร็งลำไส้ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องของโรคอ้วน เรื่องของสุขภาพต่างๆ พวกนี้มันจะตามมา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ้วนนะ เกณฑ์มีอยู่ 2 เกณฑ์หลักๆนะ ที่แบบใช้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำ ข้อที่1นะ BMI นะ มันวัดระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนัก อันที่ 2 ก็คือวัดรอบเอว 2 เกณฑ์นี้วัดไปด้วยกันนะคะ BMI เนี่ยสำหรับในคนทั่วๆไปนะ มันจะมีเกณฑ์วัดแบบนี้นะ ถ้า BMI ปกตินะ ก็จะอยู่ที่ถึง 22.9 อันนี้คือปกติ แต่ถ้าเกิดว่า BMI 23 ถึง 24.9 อันนี้เขาเรียกว่า overweight นะ ก็คือน้ำหนักเกิน แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่า 25 ถ้าในทางเอเชียนะนี่ถือว่าอ้วนแล้ว BMI ที่จะส่งเสริมเรื่องสุขภาพที่ดีนะ อายุยืนนะ คือ BMI ที่อยู่ในช่วง 21 ถึง 22 เขาเรียกว่าส่งเสริมความมีอายุยืน BMI คำนวณยังไง เอาน้ำหนักเป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสองก็คือเป็นเมตรหารกัน 2 ครั้ง ก็คืออย่างเช่นสมมติหนัก 44 ใช่ไหม156 ก็ 1.56ไงคูณ 1.56 2.43 ใช่ไหมข้างบนเป็น 44 เป็น 8.1 อุ๊ยผอมเกินก็ควรที่จะเพิ่มน้ำหนักขึ้น ถ้าเกิดว่า 52 สูง 159 บ้างล่ะจะเป็นยังไง 20.63 ก็ถือว่าปกติมาดูเกณฑ์อันที่ 2 รอบเอวนะคะ คือถ้าในผู้หญิงเนี่ย ถ้ามากกว่า 80 เซนนะ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ ผู้ชายมากกว่าหรือเท่ากับ 90 เซน อันนี้ต้องลด เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอว่าหลายๆคน BMI อ่ะไม่ได้เกินเลย อยู่แบบในช่วง 20 21 22 อะไรเงี้ย แต่พอมาวัดรอบเอว เฮ้ย 82 83 อะไรเงี้ย ก็แปลว่าเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องลดน้ำหนัก แต่จะต้องออกกำลังกายเพื่อที่บริหารสัดส่วนเอาสัดส่วนลงสำหรับคนที่ BMI ปกติ แต่ รอบเอวเกิน สิ่งที่จะต้องทำคือไม่ได้ลดน้ำหนักแต่ให้ exercise ลด fat ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันเรียวเพรียวลงบ้างทำยังไง ก็ใช้วิธีการออกกำลังกายมาช่วย การออกกำลังกาย 1ทำ weight training weight training อ่ะจะทำให้กล้ามเนื้อมันฟิตแล้วก็เปรี๊ยะมากขึ้น แล้วก็burn fat ออกได้นะคะ และในการทำ weight training เนี่ยเราก็ต้องทำยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะ อาจจะโยคะก็ได้นะคะ หรือการเล่นอย่างพิลาทิสอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้หุ่นรูปร่างเพรียว คือชนิดของการออกกำลังกายมีผลกับรูปร่างของเรานะคะ อย่างพิลาทิสเนี่ยจะเป็นการฝึกความแข็งแรงของในเรื่องของ core muscle แกนกลางลำตัว แขนกล้ามเนื้อ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราป่องไง มันก็จะแบบดูlean lean ยาวๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเหล่าเชฟของเราเนี่ยก็อาจจะต้องแบบลงทุนกำลังกายแบบที่เราอาจจะไม่ถนัด เวลาเราวัดสะโพกกับเอวของเราเนี่ยนะคะ สัดส่วนปกติมันควรอยู่ที่ประมาณ 0.8 ใช่ป่ะ ก็คือแบบเอวหารด้วยสะโพก เอวก็จะเล็กกว่าสะโพก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบใหญ่กว่านั้นสะโพกก็จะใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดปกติ ไม่ได้เรียกว่าเป็นโรคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะว่า เวลาที่เราวัดว่าเราอ้วนจริงหรือเปล่า ให้ดูจาก BMI และดูจากรอบเอวนะคะ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์พวกนี้คือ 1 ก็คือไม่ได้เป็นโรคอ้วนแต่เราก็มาดูว่าแล้วรูปร่างมันเป็นอย่างที่เราแบบต้องการหรือเปล่า ถ้ารูปร่างไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ เราก็ไปออกกำลังกายเพื่อบิ้วหุ่นเพื่อที่จะได้รูปร่างแบบที่เราต้องการนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยในคนที่ BMI อยู่ในเกณฑ์ แล้ววัดรอบเอวมาแล้วอยู่ในเกณฑ์เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าแบบเราก็ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในอนาคตใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้อ้วนแต่ก็อย่าละเลยในเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะร่างกายของเรามัน dynamic คือมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอะไรที่ไม่ได้ใช้อ่ะมันก็จะหายไป เช่นกล้ามเนื้อ แล้วเมื่อกล้ามเนื้อหายเกิดอะไรขึ้น ไขมันมันก็จะมาแทน ถึงแม้ว่าบางทีน้ำหนักเราเท่าเดิม แต่สัดส่วนของไขมันมันมากขึ้น มันก็ทำให้รูปร่างเราก็จะดูเพลใช่ไหมเราก็จะดูเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยแต่งตัวแล้วมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยถึง cheer up ทุกคนว่าไปเล่น weight กันเถอะนะ ออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะบิ้วกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแน่นทำให้แบบทรวดทรงองค์เอวเนี่ยมันดูแบบสวยใส่เสื้อผ้ามาสวย แล้วก็จะดู lean อ่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีหุ่นรูปร่างที่ดีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เหมือนเดิมนะคะ ตอน2 ทุ่มวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย